เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆสำหรับใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมนะครับในช่วงระยะเวลานี้นะครับผมแนะนำเพจนี้เลยครับ Yada Game Center ครับท่านผู้ชมรับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับแพ็คใหญ่สุดคุ้มนะครับท่านผู้ชมก็ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับปลอดภัย 100% นะครับท่านผู้ชมถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนวันนี้อยู่กับรายการเกมมือถือน่าเล่นกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ครับขอเสนอเกมนี้เลยครับ DC Worlds Collide นะครับ เปิดทดสอบเวอร์ชั่น iOS นะครับ เกมนี้มีบน iOS เท่านั้นนะครับตอนนี้เปิดให้เล่นบน iOS นะครับถึง 19 มกราคมนี้เนาะเพื่อนๆมีภาษาไทยนะครับเกมนี้เนาะก็สำหรับเกมนี้แล้วครับเป็น RPG นะครับจัดทีมต่อสู้สลับโจมตีนะครับขนทัพซูเปอร์แมนซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์อะไรมาเต็มหมดเลยจัดเต็มหมดนะครับทั้งแบทแมนซูเปอร์แมนวันเดอร์วูแมนแคทวูแมนนะครับมีเดอร์โอ้โหมาเต็มนะครับท้าทาย dungeon หลักนะครับท่านผู้ชมด่าน S World นะครับ Mother Box Summon หอบันทึกข้อมูลสร้างและอัปเกรดนะครับสำหรับเกมนี้มีคุณภาพกราฟิกที่ต้องตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับชาว DC Super Hero ทั้งหลายนะครับเพราะว่าเกมนี้ก็ลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับดูจากวิดีโอก็น่าจะรู้แล้วนะครับและรูปภาพแบบเท่มากๆเลยแต่ตัวสำหรับใครที่เบื่อๆช่วงนี้เนาะโควิดอยากเล่นเกมรูปแบบหลากหลายผมก็แนะนำเกมนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของท่านผู้ชมเลยแล้วกันสำหรับเกมRPG นะครับท่านผู้ชมDC นะครับ Super Hero นะใครอยากเล่นกันบ้างครับท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดได้แล้วตอนนี้นะครับเปิดทดสอบเวอร์ชัน iOS ถึง 19 มกราคมนี้เท่านั้นครับ